ครูเกษตรจะทำเกษตรไฮโดรโปนิก เกษตรใช้น้ำ
ยืดออกมา แล้วก็นำวัสดุขึ้นไปไว้ด้านบนนั่นเองนะฮะเขาบอกว่าการทำตัวโครงหลังคาเนี่ยต้องเสริมตัวโครงหลังคาให้แข็งแรงนะเพราะว่าวัสดุ1กระบะที่เราเห็นเนี่ยน้ำหนักโดยรวมก็ประมาณ200กิโลกรัมนะฮะฉะนั้นเราต้องเสริมคานแล้วก็แผ่นปูนใหญ่ๆหนาๆหน่อยพื้นปูนปลูกข้าวบนพื้นปูนเนี่ยเขาบอกว่าหาวัสดุอะไรมาก็ได้ที่มันสามารถขังดินกักเก็บดินไว้ได้ในพื้นที่ที่เรากำหนดนั่นแหละอาจจะเป็นแผ่นไม้เก่าๆเป็นอิฐบล็อกผักได้แล้วแต่ว่าข้อจำกัดการปลูกบนพื้นปูนแบบนี้ก็คือร้อนหรือเย็นฮะพื้นปูน ร้อนใช่ไหมก็คือวัสดุด้านล่างประมาณ 25-30 เซนเนี่ยเราจะรองแปลงหรือว่ารองพื้นด้วยสาบมะพร้าวมุ้งเพาะกล้าผักนะครับมุ้งหลังแรกเลยเนาะก็จะเป็นเพาะต้นกล้าที่เราจะเอามาปลูกลงแบบนี้แหละ ก็คือที่เราเห็นนะครับเราไม่ได้หว่านเมล็ดหรือหยอดเมล็ดลงไปนะ เราจะเพาะใส่ถาดเพาะกล้าก่อนนั่นเองนะฮะ ก็คือข้อดีนะฮะข้อดีก็คือช่วยประหยัดในเรื่องแข็งแรงนั่นเองนะฮะนี่ก็จะเป็นการเพาะกล้าผักในโรงเรือนเนาะ ที่เราเห็นนะครับเนี่ยเป็นถาดตัวนี้แหละนะครับ อันนี้นะฮะถาดเพาะกล้าผักเนาะ ต้นผักที่เราเพาะลงไปตรงนี้นะฮะอายุของมันก็อันนี้เพิ่งเพาะก็คือจะย้ายไปปลูกได้ก็อายุต้นกล้าได้ประมาณ15วันขึ้นไปนะฮะเราก็สามารถเลือกต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนั่นแหละเอาไปปลูกลงแปลงก่อนนะฮะต้นไหนที่มันอาจจะเพาะพร้อมกันแต่บางต้นมันอาจจะเป็นต้นเล็กนะฮะมันจะไม่แข็งแรงก็อย่าเพิ่งย้ายก็เลือกเอาต้นที่สมบูรณ์ก่อนออกไปย้ายไปปลูกยังแปลงที่เราเตรียมไว้นั่นเองข้อดีก็คือ ได้ต้นกล้าที่สมบูรณ์ประหยัดในเรื่องของต้นทุนการผลิตนั่นเองนะฮะแล้วก็ ถ้าเราหว่านเราโปรยเมล็ดลงไปที่แปลงปัญหาที่เจอก็คือพวกหนูพวกมดพวกแมลงใช่ไหมฮะเอาไปกินต้นกล้าเราก็ไม่ขึ้นละเราก็เพาะอย่างนี้ปิดโรงเรือนไว้นะฮะตอนเย็นก็ปิดโรงเรือนไว้นั่นเองนะฮะส่วนชุดที่2นะฮะที่เราเห็นเนาะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งก็จะมีถาดเพาะกล้าผักแล้วก็ปลูก ก็จะเหลือตอหรือว่าต้นของกุ้ยช่ายอยู่นะฮะเราก็ใช้กระถางดินเผานะฮะกระถางดินเผาแบบนี้
ก็คือหนึ่งเป็นการประหยัดเมล็ดพันธุ์ด้วย
มันก็จะกลายเป็นพื้นไฟเผากระถางดินเผาก็ดีก็คือมันมีความเย็นมันไม่ร้อนถ้าเป็นถังดำมันจะอบเน่า
ถ้า เกิดคุณครูสังเกต
ต้องเป็นกระถางไปทางด้านหลังนิดนึงนะครับ รอบนี้ไม่ได้ทานแน่นอนแต่ว่าคนเมืองเขาก็เลยยกเป็นแค่เป็นมุ้งขนาดเล็กขึ้นมาถ้าน้ำท่วมประมาณหน้าแข้งไม่ถึงเอวเราก็ยังมีผักไว้ทานนั่นเองก็ทำเป็นแค่ขนาดเล็กเอาไว้ท้ายบ้านท้ายบ้านจัดสรรหรืออะไรที่นะฮะทีนี้ตัวนี้ อันนี้เราเคยเห็นที่ไหนไหมฮะ
ที่นี่
เคยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบทำยังไงเขาจะเพิ่มพื้นที่การผลิตได้เขาก็ทำในลักษณะเป็นกระถางแบบห้อยปลูกต้นกระถางแบบนี้แหละนะฮะ
อืม
เอาดินใส่ให้เต็มนะแล้วก็เอาต้นที่สองมาปลูกลงไปนะฮะ โดยหลักการจริงๆก็คือด้านบนเป็นเน้นผักเด็ดยอดเนาะสามารถวางแปลงผักได้อีกเวลารดน้ำประหยัดน้ำไหมฮะ น้ำก็ซึมลงไปแล้วก็หยดลงไปด้านล่างอีกนั่นเองอันนี้เป็นการจัดการออกแบบพื้นที่ให้มัน มีพื้นที่การผลิตเยอะๆชื่อให้มันผักกับหัวนั่นเอง แบบนี้จำเป็นไหมต้องทำแบบใส่กระถางแบบนี้ใหญ่ๆนะฮะขนาดในเซเว่นที่เขาขาย
มองเลยอะบลอนนะ
เราก็มาตัดจากแปลงเราได้ ส่วนด้านบนด้านล่างนี่แหละด้านแปลง ท่อหนึ่งปลูกหลากหลายก็ได้นะแถวหนึ่งแถวสองปลูกให้มันผสมผสานกันหมดก็ได้ หรือว่าไม่มีทุนในการซื้อท่อ PVC แบบนี้ นะฮะกระสอบเราก็ได้ใช่ไหมฮะ ท่อตัวนี้ท่อ PVC ตัวนี้นะฮะไม่จำเป็นต้องใช้ท่อนะเป็นขวดน้ำ 1.5 ลิตรก็ได้ต่อกันแล้วก็เจาะรูนะฮะอันนี้เราไว้ใช้เติมน้ำให้น้ำมันค่อยๆซึมไหลออกเราจะเจาะรูให้ทั่วจนถึงด้านล่าง ก้นด้านล่างก็คือปิดสนิทเลยนะฮะไม่ได้ลดแบบนี้นะปิดแล้วเราก็เจาะรูแล้วน้ำถ้าลดแบบนี้บางทีน้ำมันไปไม่ทั่วนะฮะเองหรือแม้ตะกร้า สวัสดีปีใหม่ใช่ไหมฮะมันเหลือก็เอาต้นหอมมาปลูกซะเอาดินใส่เข้าไปมันเป็นการจัดการขยะนั่นแหละว่าง่ายๆนะฮะ หรือว่าใครที่มีผนังเยอะๆผนังบ้าน ผักแบบพีระมิดขึ้นมาใส่กระถางแบบนี้ นะฮะเยอะไหมเราทานทันไหมถ้าปลูกพร้อมกันทีเดียว ไม่ทันแน่นอนนะเราอาจจะมี4ด้านใช่ไหมฮะสัปดาห์ที่1เราก็ปลูกด้านนี้ก่อนสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4ครบ1เดือนพอดี ครบ2รอบการผลิตต้องเอาดินออกมาใหม่ปรุงดินใหม่ นะฮะข้อจำกัดคนเมืองก็คือการทำการเกษตรมันไม่เหมือนเราทั่วแต่ตรงนี้ปลูกในพื้นปูนปลูกในกระถางแบบนี้ พื้นที่มันจำกัดนะฮะรวมทานอาหารเข้าไปใหม่นั่นเองเขาบอกว่า วัวกินใบนะฮะ วัวกินใบไก่กินผลหมูกินหัวคนนี่กินทุกอย่างเลยมูลใครดีนะช่วงมันกำลังเจริญเติบโต มันก็จะได้หัวใหญ่ๆนั่นเองนะอันนี้หลักง่ายๆเนาะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูต้นข้าวทีนี้
บนอะไรนะ บนอะไรนี่
คนเมืองนอกจากเขาปลูกผักแล้วเขาก็ต้องการ
บนน้ำ
ดาดฟ้า
อะไรฮะ
บนดาดฟ้านะคะทุกคน นี่ก็คือผัก
อันนี้ผัก อะไร
ไม่รู้ค่ะ
กวางตุ้ง
<laughs> กวานตุ้งใช่
ครัวนี้เขาทำจากอะไร
ผักบุ้งค่ะ
นี่มันคล้ายๆหนังใช่ไหม
ใช่มันหนังเลย
Kau ni ya kulak.
ไป
Balik kat kau ni.
สวย
ไอ้นาผักบุญ
โดยค่าเฉลี่ย
ผักบุญ
คุณนั้น
เนี่ยต้นอะไรนี่กู
นี่ก็คือต้นใบสีม่วง
ไม่แน่ใจ
Oh, buku ah ni molek ah. Ija.
นี่กูสวย
โดยค่าเฉลี่ยคนไทยเราอย่างเราเนี่ยทานข้าวปีหนึ่งแค่100 กิโลกรัม ไม่ได้เยอะนะฮะแค่100 กิโลกรัมนะต่อปีเราก็เลยทำขึ้นมาว่าคนเมือง เดี๋ยวเรามาเข้าร่มครับ เอามาอะไรนี้ครับมานี้
Ni buku makhluk tadi mah.
มา ถ่ายรูปให้แม่กูด้วย
ให้แม่ดูเนาะ
ผักกะหล่ำปลี
ข้าวนอกบ้านครับเข็มทีชาบูชิเนื้อย่างไม่มีใครทานข้าวทุกมื้อแต่ว่าโดยรวมก็คือ100 กิโลกรัมต่อคนต่อปีคนเมืองเขาเลยทำขึ้นมาเพื่อบริโภคข้าวนิดนึงได้ถ้าเรามีพื้นที่จำกัดเนาะอันนี้ก็จะเป็น
อันไหนปลอดภัยกับตัวของเขา แป้งใช่ไหม กินได้ไหมวะ
ที่เราเห็นเนาะบางแปลงก็ยังไม่มีผักถ้าเราปลูกก่อนบางทีดินด้านล่างมันจะไม่แข็งใช่ไหมฮะ
ครูกินได้ไหมครู ครูแป้ง ครับ Makan boleh ครู ดูว่ามันจะออกไหมเนี่ย
มันก็จะเขาเรียกว่ามันขุดยากมันขุดยากนั่นเองก็พลิก
พอดี ไปได้ พันข้าว
ตากแดดฆ่าเชื้อโรคบ้างปลูกมาด้านล่างแหละแค่ยกไปไว้ด้านบนหลังคานั่นเองนะเป็นรูปแบบยืดออกมาด้านหน้าก็เป็นพื้นที่จอดรถเป็นบ้านชั้นเดียวเนาะก็เหลือพื้นที่ไม่เยอะก็ทำตัวหลังคาโครงสร้างออกมายืดลงมาแล้วก็เห็นปูนเก่าๆใช่ไหมฮะถ้าเป็นเราก็ไปชั่งกิโลขายใช่ไหมฮะหรือรองเท้าบูทขาด
Lah, ถั่วฝักยา Ayo ladak.
รองเท้าบูทหม้อหุงข้าวกัน
Ya dah tak kapon tu.
โอเคเราเข้าไปป่าดงดิบกันทีนี้ เดี๋ยวขึ้นสะพานครับผมไปหาที่ร่มครับ
ข้องใจอะไร
อย่างร่มไฟฟ้า
เด็ดดีไหม
มันจะทดลองปลูก
Duduk mana ni? Makan. หรือว่า Kena. Duduk di ikut. Telur eh. Baik orang pulang. Baik orang adik orang pulang. Kakไม่ Kak โยละ จ้ะ เฮจ้ะ Mana Fifos?
ผู้รับเหมาทำเสร็จเลยนะ หลังนี้ภาคอะไรฮะ ภาคใต้ใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรือนไทยภาคใต้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบจัดแสดงในเรื่องอะไรนะฮะในเรื่องของลักษณะตัวบ้านรูปทรงบ้านแล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้บนบ้านนั่นเอง ร้อนใช่ไหมครับเขาก็เลยทำตัวพื้นด้านล่างให้ยกสูงขึ้นเวลาเอาแค่อะไรมานั่งใต้ถุนนะฮะก็จะรู้สึกเย็นสบายด้านบนหน้าต่างก็จะเยอะพอสมควรแล้วก็จะทำแบบสูงๆเวลาเปิดลมก็จะโกกพัดผ่านได้ดีตัวหลังคาก็จะทำแบบทรงแบบ แหลมๆนะฮะเพื่อไม่ให้มันรับแสงแดดเต็มๆนั่นเองการออกแบบแต่ละหลังก็จะมีความแตกต่างกันส่วนหลังโน้นจะเป็นภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานก็จะถ้าทำสูงมากภาคอีสานก็คือฤดูหนาวถ้าทำตัวบ้านสูงมากเนี่ยโต้ลมหนาวทั้งคืนแล้วว่านอนห่มผ้าหลายๆผืนมันก็ไม่อุ่นนะฮะ พอหน้าร้อนก็มีการสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายเข้ามารบกวนคนที่พักอาศัยอยู่อาศัยแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขเกิดความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองอาจจะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งตกแต่งให้มันสวยงามนั่นแหละนะฮะแต่มันก็มีเรื่องเล่ามาแต่ก่อนหน้าก็คือจะมีการปล้นสะดมนะฮะปล้นคือข้ามมาจากฝั่งล้านนานั่นแหละนะฮะฝั่งอาจจะเป็นฝั่งพม่าฝั่งทางโน้นข้ามเข้ามาปล้นบ้านเรือนก็เลยทำสัญลักษณ์ไม้ไว้นั่นเองถ้ามาอีกรอบก็คือเห็นสัญลักษณ์นี้ไม่ต้องขึ้นแล้วให้ไปบ้านหลังใหม่อันนี้เป็นเรื่องเล่านะเป็นเรื่องเล่านะฮะก็คือทำสัญลักษณ์ไว้แต่ว่า ทุกวันนี้มันก็ตกแต่งเป็นลายฉลุอย่างสวยเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเดินมาเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเราต้องเข้าไปดูนะฮะทำลักษณะแบบมิดชิดนั่นเองเนาะพวกแบบนี้ก็จะมียุ้งข้าวมีอะไรนะฮะมียุ้งข้าวมีระเบียงยืดออกมาสมมติบ้านหลังนี้เป็นบ้านกำนันบ้านผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมฮะก็เรียกลูกบ้านมาประชุมหรือมาทำกิจกรรมร่วมกันนี่แหละบริเวณเป็นช่องระบายอากาศเวลาเรามานั่งมานอนใช่ไหมฮะมานอนด้านนอกนะฮะลมก็จะพัดผ่านได้ดีบางคนบอกใช้ของระเบียงไร่หนึ่งไร่พอเพียงก็คือเป็นการจัดการพื้นที่ในหนึ่งไร่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เราแล้วไงที่พระองค์ทรงทำต้นแบบไว้ที่สวนจิตรลดานะถ้าใครเคยเข้าไปเนาะก็จะเห็นรูปแบบทีนี้เราก็เลย จะบอกว่าไม่ได้จำลองนะ การที่จะทำหนึ่งไร่พอเพียงเขาบอกว่าต้องดูสภาพพื้นที่เราก่อนไม่ใช่ว่าเรามาดูตรงนี้แล้วปุ๊บทำแบบนี้ 100% เป๊ะเลยเราเขาบอกว่าต้องไปดูภูมิสังคมเราก่อนว่าบ่อน้ำควรอยู่ตรงไหนแปลงนาต้องอยู่ตรงไหนนะสร้างบ้านควรอยู่ตรงไหนนั่นเองนะฮะปลูกพืชผักควรอยู่ตรงไหนในหนึ่งไร่นะฮะแบ่งไปเป็นกี่ส่วนนะ ใครรู้บ้างเอ่ย หนึ่งไร่เป็นกี่ส่วนนะ3 4ส่วนนะครับในหนึ่งเรื่องก็คล้ายๆกันรูปแบบก็คือปีหนึ่งก็ทำประมาณ 3-4 รอบนั่นเองหนึ่งครอบครัว 3-4 คนก็คือจัดการพื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ที่สุดนั่นเองอย่าให้พื้นที่มันว่างเปล่านั่นเองก็สามารถสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้ครอบครัวแล้วก็ได้อาหารที่ปลอดภัยแล้วก็ยังเกื้อกูลก่อแก่เพื่อนร่วม ข้างบ้านนั่นเองนะแล้วก็น้ำเราปลูกผักปลูกข้าวได้ทั้งปีเพราะว่ามีน้ำลด อย่างปีไหนฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแต่ว่าในบ่อเรามีน้ำ เราก็สามารถเอาน้ำขึ้นมาลดผักครับพวกฟ้าทลายโจรนะฮะว่านหางจระเข้หรือว่ากาบหอยแครงอะไรพวกนี้ที่มันเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่มันไม่ต้องไปสกัดตัวยาเยอะบางชนิดเอาไปต้มเอาไปเคี้ยวเอาไปบดนะฮะหรือว่าเสลดพังพรตัวผู้ตัวเมียถ้าตัวผู้ก็จะมีหนามแบบนี้นะฮะถ้าเป็นตัวเมียก็จะไม่มีหนามอันนี้ก็แมลงสัตว์กัดต่อยหรือแผลพุพองนั่นแหละนะฮะเอาไปใส่ได้ไปบดได้นะครับ ให้มันมีทั้งสมุนไพรให้มันมีทั้งอาหารนั่นเองปะปนกันไปหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็คือ แปลงนาทำไมเราต้องคุมตะข่ายฮะ นกครับผมถ้ามันเริ่มออกข้าวออกรวงอะไรแล้วนะฮะมันก็จะไปกินตัวเมล็ดแต่ว่าอันนี้บางทีมันเอาไม่ทันมีหนูมีอะไรด้วยนะฮะ
Okey, I tak boleh dulu. Buka.
ถอดสลักมีสลักเหล็กถอดประกอบได้นะฮะสมมติว่าเดือนนี้วางไว้จุดนี้ความชื้นไม่ได้อุณหภูมิไม่ได้เห็ดมันออกดอกไม่ดีย้ายไปที่ใหม่นะฮะถอดสลักย้ายไปที่ใหม่ประกอบที่ใหม่นั่นเองนะฮะ บรรจุได้ประมาณเกือบ1,000 ก้อนนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นโรงเรือนขนาดใหญ่เนาะทำแบบมิดชิดนะครับอันนี้ต้องทำดีหน่อยอันนี้เคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับก็ทำตัวหลังคาอะไรคุมให้ดีหน่อยปิดเห็ดก้อนเนาะเป็นเห็ดก้อนแต่ว่าอันนี้เป็นก้อนเก่าแล้วเนาะมันหมดเชื้อมันหมดแล้วนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบพลังงานเลยฮะ
นี่เราอยู่ในโรงเพาะเห็ดแต่ว่าเห็ดไม่มี
Ang
เออ
Tan tan. Tan tan mana? Ya. Ni hak tu ni. Hak pijak ni.
ไม่กิน ไม่ใช่กับต้นแค่ นี่ดอกแค่นี่ดอกแค่
คล้ายๆใช่ๆมาปั่นนะ ไอ้นี่
เหม็น ถ้าเราจะปรับปรุงสภาพดินนะครับ ก็คือใส่ตัวเปลือกข้าวลงไปนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในตัวก้อนป้องกันการแตกร้าวนั่นเอง ถ้าใช้ดินเหนียวอย่างเดียวเป็นไงฮะเวลาก้อนแห้งมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันแตกได้ง่ายนั่นเอง เราก็ใช้ตัวเปลือกข้าวหรือเศษหญ้าสับนะเศษฟางสับได้เนาะในพื้นที่เราที่เรามีนั่นแหละ เราก็ประยุกต์เอานะฮะแล้วก็เอาลงในบ่อนะแล้วก็เอาทรายละเอียดลงไป แล้วก็ลงไปย่ำคลุกเคล้าให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ให้มันมีความหนืดนั่นแหละ จนมันผสมประสานเข้ากันหมดนะฮะ หลังจากนั้นเราย่ำในบ่อเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะจนดินมันหนืดสามารถปั้นเป็นก้อนได้ เราก็จะเอามาทำก้อนอัดลงบล็อกไม้นี้นะฮะ เอาเทดินลงไปอัดลงบล็อกไม้ให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะขึ้นมา ก้อนดินนะฮะเราจะตากแดดไว้ 5-7 วันนะครับ ฉะนั้นถ้าเราทำจริงๆก็คือเอาไปที่โล่งแจ้งเลยฮะจะไม่ได้ไว้ในเต็นท์แบบนี้นะ อันนี้เราเอามากางเต็นท์ไว้ให้เรามีร่มนะฮะไว้ยืนนั่นเองเนาะ ก็คือครบ3วันตั้งก้อนดินขึ้นแล้วก็ พอครบ3วันเราก็ตั้งก้อนดินขึ้นนะครับ ให้แดดมันโดนทุกส่วนนั่นเอง ถ้าแดดแรงๆมากๆก็ประมาณ5วันก็สามารถเอาไปก่อบ้านได้แล้วนะฮะทีนี้ขนาดก้อนดินที่เราเห็นในบ้านนะฮะ ความกว้างอยู่ที่8นิ้วนะครับ ยาว16หนาประมาณ 3-4 นิ้ว น้ำหนักโดยเฉลี่ยทุกวันนี้ก็ประมาณ 8-10 กิโลกรัมเป็นแนวนอน เราไม่ก่อเป็นแนวตั้งนะ ตัวก้อนดินก็จะเพิ่ม ผนังดินนี่ก็จะมีความหนาขึ้น ข้อดีของการสร้างบ้านดินก็คือพักอาศัยในช่วงฤดูร้อนจะมีความเย็นนะฮะ ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะเพิ่มในเรื่องความอบอุ่น ให้คนที่พักอาศัยในช่วงกลางวัน ช่วงตอนเช้าไม่ใช่ช่วงกลางวัน ช่วงตอนเช้าก็คือหน้าบ้านก็คือ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็คือให้รับแสงแดด ช่วงเย็นก็คือดวงอาทิตย์สาดส่องเข้าด้านหลังบ้าน แต่บางคนเขาเรียกคือเตรียมไว้ให้คนเมือง คนเมืองไม่มีบ่อแบบนั้นเขาไม่มีพื้นดินก็ใช้กระบะผสมปูนแบบนี้ ก็สั่งดินสั่งแกบสั่งทรายมา ก็มาทำเล็กๆวันละเล็กละน้อยนั่นเองนะกางเกงก็เอาขึ้นให้สูงนะฮะเอาขึ้นให้สูงแต่ ก็เหมือนเราย่ำโคลนนี่แหละฮะย่ำไปเรื่อยๆจนมันผสมเข้าเนื้อกันหมดทั้งดินทั้งทรายทั้งแกลบใช่ไหมฮะ อันนี้คืออาสาสมัครตัวเล็กครับแต่บ่ออันนี้จริงๆก็สำหรับน้องตัวเล็กๆแหละฮะ <laughs> เป็นบ่ออนุบาลเนาะน้องอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3มาทำบ้านดินก็จะให้ย่ำบ่อนี้แหละ ถ้าลงบ่อโน้นก็เดี๋ยวขึ้นไม่ได้นะฮะ อันนี้ให้เราได้สัมผัสดูเนาะการทำบ้านดินก็ต้องมีการ ก่อนที่จะทำบ้านดินได้ก็ต้องมีการเตรียมดินเรียบร้อยเราก็จะตักดินมาทำก้อนนะฮะเดี๋ยวเอาไปหน่อยครับ เราก็ใช้อันนี้เอานะฮะในการให้น้ำ ก็คือให้มันเปียกไว้นะฮะเพื่อไม่ให้ดินมันติดเวลาเรายกไม้แบบขึ้น อันนี้คือหลังจากเพื่อนเราย่ำเสร็จนะครับตรงโน้นเนาะย่ำจนผสมคลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อย เราก็จะมาเทลงบล็อกนี้บล็อกนี้ใช้เป็นไม้หน้าสามหรือไม้หน้าสี่ก็ได้ตีเป็นบล็อกขนาดเท่าก้อนอิฐบล็อกนี่แหละนะฮะ หลังจากนั้น เราก็จะเทดินลงไปเดี๋ยวทำให้ดูกันหนึ่งก้อนนะครับเดี๋ยวไปช่วยกัน อันนี้คือสมมติว่าเป็นดินที่เพื่อนเราย่ำเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือให้ดินมันหนืดนั่นแหละนะอันนี้คือดินมันหนืดนะถ้าดินมันเหลวก็คือเวลาทำก้อนมันจะไม่ค่อยเป็นรูปก้อนนะฮะมันจะไม่ค่อยสวย ทีนี้เราก็กดลงไปอัดลงไปให้แน่นเลยนะครับ กดตรงมุมให้แน่นนะครับ
Ifan awak ni ke?
Tak sewa loh.
ก็คือใช้ดินนี่แหละฮะ
Sungai seluk di sungai.
ขอเกียงหน่อยครับ
Seluk sungai mek lo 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 lo. Wak. Nak wak lo. Yusa. Yusa. Wak lo ni. Wak lo.
ปาดให้มันพอดีนะครับให้มันพอดีกับไม้แบบนะครับ
Itu mana mek? Nak lo. Aku nak. Mana yo?
Aku jual gani aku suruh aku jual gani dah.
เราจะยกตอนไหนฮะ ยกตอนไหนฮะ
ตอนแห้ง
ตอนแห้งยกไม่ได้ครับผมมันจะติดเลยฮะ
Yusa adik dia
ทำเสร็จเต็มบล็อกนี้ก็ยกไม้ออกเพราะว่า
Duduk mai.
ไม้แบบนี้ต้องทำก้อนใหม่ไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็ตากแดดไว้ โอเคเดี๋ยวช่วยกันทำมันแห้งแล้วเหมือนในบ้านนั่นแหละ เราก็จะทำวิธีการก่อนะครับทีนี้เนาะ อันนี้เราก็ใช้ดินนี่แหละนะครับที่เพื่อนเราย่ำนี่แหละขึ้นนะฮะ
Mbak aku.
เวลามันค่อนข้างจำกัด พี่ต ดูเฮ้ยถ้าเจ็ดฝั่งโน้นยกก้อนเลยนะครับ ไม่มีใครลงบ่อใหญ่ โอเคนะครับทีนี้ขอครึ่งก้อนมาก่อนครับยังไม่วางชิดทีเดียวนะเราก็ค่อยกดแล้วก็ดันเข้ามา สมมุติว่าเสาตัวนี้มันมีตัวรัดแล้วเนาะสมมุติว่าให้มันมีตัวรัดนะครับตัวรัดง่ายๆเอาฟางนี่แหละไปคลุกกับดินนะให้เป็นเนื้อเดียวกันก็มารัด ตัวนี้นะฮะทีนี้ขอเต็มก้อนครับขอเต็มก้อนครับ ก็ใช้ดินตัวนี้เชื่อมเลยนะฮะ เราก็วางลงไป ตรงนี้นะฮะพอชั้นต่อไปตรงนี้ต้องเป็นเต็มก้อนนะฮะจะไม่เป็นแนวเดียวกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเต็มก้อน ตรงนี้ก็ต่อเต็มก้อนไปเรื่อยจนชนเสาโน้นแหละ พื้นที่มันเหลือแค่ไหนก็ใช้ก้อนเล็กใส่ลงไปนะฮะ ส่วนชั้นต่อไปก็เริ่มเป็นเต็มก้อนแล้วก็คือมันไขว้ก้อนสลับก้อนลงไปเรื่อยๆนะฮะ
จากนั้นก็คือจะมาทำเป็นอิฐก้อน
ไม่ใช่เล็กใหญ่เล็กใหญ่ไปเลยฮะจนไปชนนั่นแหละ ถ้ามันเหลือพื้นที่ขนาดเล็กๆก็ใช้ก้อนเล็กเอา พอชั้นต่อไปแบบนี้ก็ไม่ใช้ครึ่งก้อนแล้ว ก็ต้องใช้เต็มก้อนเพราะว่าให้มันขัดกันไว้อย่างนี้ ใช้ก้อนดินมันขัดกันไว้ วันหนึ่งก็ประมาณ 7-8 ชั้นดิน นะ 7-8 ชั้นดินพอนะ รอบบ้านนะฮะ 7-8 ชั้นดิน
ไดโนเสาร์
อ่ะ
เฮ้ย หน่อย เจ้าเมล็ดบ้า นี่ นี่นะ เยอะเยอะเยอะอ่ะ ดีดี
ขอยุติ
อ้าวนักเรียน ขวา ประจำฐานขวา กันหลังจากที่เราละหมาดร่วมกันก็จะมีเรื่องพูดคุยและก็เล็กน้อยนะครับเพราะว่าเรามีพื้นที่ แล้ว
ไม่ค่ะ ผู้หญิงก็เข้าค่ะ
เอาเข้าเหรอ
ผู้หญิงก็ทำแบบผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงก็ทำแบบผู้หญิงโอเคแต่แล้วถ้าผู้ชายเข้าไปที่ผู้หญิงได้ไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ผู้หญิงจะเข้าไปที่ผู้ชาย
ตัวไม่ใช่เดินเปล่าๆนะครับ เดินเฉยๆเรียนรู้ในตัวมีอะไรข้างทางก็เก็บให้หมด นะครับ เป็นความรู้ รถจะอยู่ตรงนี้นะครับ
อย่าไปเก็บของเขา
เราน่าจะเดินได้แล้วนะ
ไปได้เลยค่ะ จะบอกได้ว่า มีทางไหนเนี่ย เป็นแถว